สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับด้านหน้าของเรานี้เป็นสถานีดาวเทียมไทยคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูฝั่งทางนี้นิดนึงนะด้านนี้คือเป็น ทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับแล้วก็ตอนนั้นจะเป็นสกายวอล์กซึ่งวันนี้สกายวอล์กเขาเปิดให้บริการแล้วนะที่เชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีม่วงไปรถไฟฟ้าสายสีชมพูของสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับซึ่งวันนี้ซันก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเดินดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีบรรยากาศตอนช่วงบ่ายๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดีกว่านี่คือ สายสีม่วงของสถานี ศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับนี่เลยอยู่ด้านหน้าของเราเราก็จะไปทางนี้ถ้าสมมติใครลงมานะ ลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินมาทางนี้นะฮะมันจะมีจุดเชื่อมต่ออยู่ฝั่งทางนี้ นี่เลย เดี๋ยวเขาจะเขียนว่า สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีสายสีชมพูนะครับ นี่นะครับ อยู่ด้านหน้าของเรา ก็ประตูจะเปิดวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเปิดเวลา 5:40 แล้วก็ปิดเวลา 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะเปิด 6 โมงเช้านะครับแล้วก็ปิด 5 ทุ่มครึ่งนะฮะ นี่เลยด้านนั้นถ้าลงไปตรงนี้แล้วก็เดินไปนิดนึงนะครับก็จะเป็นเสาหลักเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับสามารถที่จะมาไหว้เสาหลักเมืองต่างๆได้นะครับถ้าใครจะมานะมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงหรือสีชมพูก็ได้อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูฝั่งด้านนี้อ๋อ อันนี้คือก็จะเป็นป้ายบอกว่าไปศูนย์ราชการนนทบุรีสายสีม่วงนะครับ ไปเดี๋ยวลองพาเดินดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างโอ้โห <laughs> อลังการมาก เป็นแบบสกายวอล์กที่ใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือสถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูนะครับ MRT เดี๋ยวเราลองเดินไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีทางเลื่อนด้วยนะแต่ว่าทางเลื่อนยังไม่เปิดให้บริการนะครับช่วงนี้ก็คือเราอาจจะต้องแบบเดินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตถ้าทางเลื่อนเปิดให้บริการแล้วเราก็ค่อยมาแบบใช้บริการกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อน โอ้ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวลองเดินดู เนี่ยทางเลื่อนยังไม่ได้เปิดนะครับ โอ้แต่แบบทางเลื่อนก็เป็นระยะระยะอยู่นะนี่เห็นไหม ทางเลื่อน อยู่ระหว่างการ เตรียมความพร้อมนะครับ ดู ไป มีสองฝั่งเลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบฝั่งขาไปอีกอันนึงก็เป็นขากลับอะไรเงี้ยนะ ก็คือถ้าใครไม่อยากเดินก็ ขึ้นทางเลื่อนอัตโนมัตินะครับอู้ยาวอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราพาเดิน อันนี้ก็มีการสร้างก่อสร้างอยู่ เห็นไหม ด้านหลัง ก็ ระยะทางระยะหนึ่งนะมีไฟน่าจะสว่างจ้าอยู่นะเพราะว่ามีไฟ3แถวนะครับก็คือติดไฟกันเต็มที่ แล้วก็ด้านข้างถ้าฝนตกก็น่าจะโอเคเพราะว่ามันจะมีแบบเป็นที่ระบายน้ำนะครับเป็นร่องระบายน้ำอยู่ด้านนี้นะ เห็นไหม อันนี้คือถ้าเราเดินไปอ่ะมันก็จะไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นเอสพนาดนะครับแล้วก็มีโลตัสอยู่ด้านหลังนู้นนะ ที่เราเคยพามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อ๋อโอ้โห โอ้ คือทางกว้างมากอ่ะ กว้างแบบกว้างมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเดี๋ยวต้องรอให้ เปิดให้บริการอีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เปิดเลยเนี่ย สองข้าง รู้สึกว่า น่าจะเป็น ถ้าเราตามที่ซันรู้นะตามที่ซันเคยเห็นนะน่าจะเป็นสถานที่แรกหรือเปล่า ที่มี น่าจะเป็นสกายวอล์กที่แรกหรือเปล่าที่มีแบบทางเชื่อมขนาดนี้นะ ยิ่งกว่าสนามบินอีกทุกคน สนามบินยังไม่ได้เยอะมากขนาดนี้นะ สนามบินไม่ได้ไกลขนาดนี้อันนี้คือสนามตัวนี้คือไกลมากเลยเห็นไหม ดูฝั่งด้านโน้น อันนั้นเขาก็กำลังก่อสร้างตึกอยู่นะ โอ้โหอันนี้ก็คือคนก็เดินทยอยเดินมาอันนี้คือเป็น ทางรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับเนี่ยสายสีม่วงก็คือย้อนกลับไปทางบางซื่อนะ เห็นไหมเนี่ยไปทางบางซื่อ โอ้ โหยาวไปนู่นเลยอ่ะคนเขาก็เดินย้อนกลับมากันเรื่อยๆนะ อันนี้ให้ดูแบบ ด้านบนให้ดูแบบว่าบรรยากาศ ก็คือเป็น โครงเหล็กแข็งแรงนะฮะ เดี๋ยวลองไปเดินดูกันด้านหน้าอีกนิดนึงอ๋อนี่ มีประมาณ3ช่วงไหม ประมาณ3ช่วง ถึงแล้ว สถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสาย ไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูนะครับ โอ้ ถึงแล้ว อ๋อตอนนี้หมดแล้ว คือตอนนี้ก็คือสามารถเดินได้เนาะเพราะว่ามันไม่ไกลแล้วนะ เดี๋ยวลองเดินดูกัน เดี๋ยวให้ดูทางตรงนี้ นี่เป็นทางแบบ ของสายสีม่วงนะครับ โอ้ตรงนั้นก็มีก่อสร้าง เยอะมากช่วงนี้ นี่เลย ไป เดี๋ยวเดินกันต่อ เดี๋ยวจะพาลองเดินดูว่า ถ้าจะเข้าไปรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะไปทางไหนนะครับ เมื่อกี้เราลงมาจากรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับแล้วก็เดินออกมาเลย โอ้ อันนี้คือ ถ้าใครจะไปสวนสาธารณะก็อยู่ด้านนี้นะครับด้านหลัง มีสวนสาธารณะอยู่ เขาให้เดินไปทางฝั่งไหนเอ่ย อ๋อต้องเดินไปทางนี้ <laughs> เราก็จะ งงๆนะมาครั้งแรกงงๆหน่อยเนาะ โอ้ ดูรถดิ ตอนข้างล่างยังไม่เสร็จนะ เห็นไหม ข้างล่างนะครับยังไม่เสร็จดี แต่ว่าเป็นสกายวอล์กที่แบบเวอร์มากเลย <laughs> สกายวอล์กที่เวอร์มากเพราะว่าสกายวอล์กนี่คือใหญ่มากนะครับก็คือสามารถเดินเดินสวนกันแบบสบายเลยแล้วก็มี เหมือนแบบ ทางเลื่อน สบายๆก็คือยืนเฉยๆนะ แล้วก็มีแบบ โครงสร้างโอเคอ่ะมันใหญ่มันเดินสบายเพราะว่าบางที่อ่ะก็จะเป็นแบบคือมันก็จะเป็นแบบแค่เลยเสาออกมาหน่อยเดียวใช่ไหมเลยเสารถไฟฟ้าออกมาหน่อยเดียวเวลาเดินไปก็คือสวนกันก็ไม่ได้ก็คือต้องแบบเดินไปเดินมาแต่อันนี้คือจะเดินสวนกันยังไงก็ได้เพราะว่ามันกว้างนะครับ อันนี้คือนู่นสถานีสายสีม่วง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรงสถานีสายสีชมพูกัน วิด้านนี้เขาแบบเป็นป่าๆนะ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในสายสีชมพู เดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อนหน่อยหนึ่ง แต่ว่ารถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะออกจาก อันนี้อยู่ โอ้ทุกคน สุดยอดเลย เดี๋ยวไปตรงสายสีชมพูกันดีกว่าตอนนี้เราเข้า ทางเข้าประตู4นะครับ อ๋อ นี่เราก็คือ เข้าทางนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปรถไฟฟ้าสายสีชมพูเพื่อไป นั่งไปด้านบนนะฮะ นี่เลย ดู บรรยากาศ อันนี้คือเราก็มาถึงที่บริเวณสายสีชมพูเรียบร้อยนะครับนี่คือสายสีชมพูนะแล้วก็ถ้าสมมติใครออกมาก็คือให้ออกประตู4นะครับออกประตู4แล้วก็เดินเดินย้อนกลับไป พอเดินย้อนกลับไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะยาวไปถึงนู้นเลย ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็คือคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากหรอกก็คือพาทุกคนมาเดินดูสกายวอล์กเฉยๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยพามาเดินแล้วนะครับ แต่ว่าเขายังไม่เปิดไงแล้วซันก็เลยเดินลงด้านล่างแล้วพาทุกคนเดินดู แต่ว่าตอนนี้ก็คือสกายวอล์กเปิดแล้วนะครับ เหลืออีกอย่างเดียวก็คือเหลือแค่ทางเลื่อนนะครับ ทางเลื่อนยังไม่เปิดให้บริการอุ้ยรถไฟกำลังจะออกหรือเปล่า เดี๋ยวซันขอตัวขึ้นรถไฟสายสีชมพูไปเดินเล่นที่สถานีรถไฟนะครับ มีคลิปก่อนหน้านี้จะมีการเดินเล่นรอบๆรถไฟที่ 0102 นะครับ ในวันนี้ซันจะไปเดินเล่นที่ 0304 0506 0708 อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือจะพยายามทำแบบ คลิปละ2 สถานี 2 สถานีอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวก็รอดูในคลิปถัดไปว่าจะไป เดินเที่ยวที่สถานี 02 03มันต้องเป็น 0304 เป็นยังไงบ้างนะครับบายเจอกันนะครับ